สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับผมกับช่วงพรีวิวนำสินค้าจากทางเบสนะครับผมคลิปนี้เราก็จะมานำเสนอตัวนี่เลยครับ ตัวถ้วย พาเลทนะครับนี่นะฮะก็มี2สีนะครับ สี ชุบโคมนะครับนี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว สีดำนะครับตัวนี้นะครับผมซึ่งตัวถ้วยพาเลทเนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับผมนี่แล้วก็เอาตัวอย่างมานะครับ เอาไว้ สำหรับทำเป็นชั้นนะครับ เวลาเรายกของหรือบางทีรถโฟล์คลิฟต์ยกของครับที่เป็นชั้นพาเลทเนี่ย ขาเนี่ยจะช่วยในการแบบวางต่อๆกันเป็นชั้นๆนี่ครับดังตัวอย่างเนี่ยอันนี้คือจำลองครับผม วางขึ้นไปครับผมเพื่อความมั่นคงแล้วก็ไม่ล้มนะครับซึ่งเราก็มีจำหน่ายหลายขนาดครับผมก็ลองไปดูหน้าเว็บของเราได้นะครับผมที่หน้าเว็บไซต์ของเรา www.bestconveyorcenter นะครับผม หากสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับก็จะมีฝ่ายขาย แล้วก็วิศวกรคอยให้คำแนะนำครับผมนะฮะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งครับผมก็ add ไลน์นะครับผม Line Official ของเราครับผม @BestConveyorCenter นะครับผมหรือเป็นเบอร์โทรเพจนะครับผมก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับผมก็มีช่องทางเยอะแยะมากมายนะครับและที่สำคัญนะครับผมซื้อกับเราส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำนะครับผมฝากด้วยนะครับกับสินค้าถ้วยพาเลทนะครับผม Best Conveyor Center สินค้าโรงงานแนะนำโดยวิศวกรสวัสดีครับ